ในคลิปนี้นะครับมาแนะนำแนวความคิดในการจัด deck อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคิวของ MovePlus นะครับ MovePlus มาเป็นยังไงมาดูกันนะฮะ ก็จะเป็นการรวมเหล่าฮีโร่ที่มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายพื้นที่นะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมี Iron Fist นี่ครับ การ์ดใบนี้นะครับเมื่อลงมาแล้วนะครับ แล้วใบถัดไปที่ลงต่อจาก Iron Fist เนี่ยจะถูกส่งไปยังพื้นที่ด้านซ้าย หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็มีตัวของ Night Crawler นี่นะครับ ที่มันจะสามารถย้ายพื้นที่ได้เองนะครับ หนึ่งเกมต่อ หนึ่ง ครั้ง และที่เกี่ยวกับ Move อีกนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวนะ แต่มันไม่ Move นะฮะ Colossus นะฮะ ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องนะครับ ก็คือไม่สามารถถูกทำลาย ถูกย้าย หรือถูกลดพลังต่อสู้ได้นะฮะ เป็นอยู่ยงคงกระพันเลยนะฮะ วางไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ดังนั้นมันเกี่ยวกับ move เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ move ไง <laughs> แล้วก็จะมีตัวของนี่ครับ คราเวนนะครับ คราเวนนี้ก็คือเมื่อมันอยู่พื้นที่ไหนแล้วมันมีตัวใดๆที่ถูกส่งมายังเลนของมันเนี่ยนะฮะ มันจะได้พลังโจมตี เออไม่ใช่ พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นบวกสองนะครับ จากสามกลายเป็นห้า แต่ถ้าเกิดย้ายบ่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ส่วน Multiple Man นะฮะ ตัวนี้นะครับ มันจะไม่ได้ย้ายเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันถูกย้ายปุ๊บ มันจะ Copy ไปอยู่ยังอีกพื้นที่นะฮะ หมายถึงว่าสมมุติมันอยู่เลนขวาแล้วมันถูกย้ายไปเลนกลาง มันก็จะ Copy ร่างตัวของมันเนี่ยไปยังเลนขวาได้อีกนะครับ ซึ่งลองดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันมีเอ่อเอฟเฟกต์หรืออะไรที่มันเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย เวลามันถูกย้ายมันก็จะ Copy พลังเท่าๆกันเลยนะฮะ อย่างเช่นถ้าเราเล่น Multiple Man แล้วสวมใส่ตัวของ Hulkbuster นะครับ ให้มันเพิ่มพลังขึ้น สาม เนี่ย มันก็จะกลายเป็นห้า อ่า เป็นหกนะครับ เพราะตั้งค่าตั้งต้นเป็นสามนะฮะ มันก็จะกลายเป็นหก เสร็จแล้วมันถูก Iron Fist ส่งไปยังทางด้านซ้าย มันก็จะก๊อปไอตัว Multiple Man เนี่ย ที่พลังโจมตี หก อยู่ในเลนขวาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็โอ้โห อันนี้คือคอมโบที่ดีเลยนะฮะ ส่วน Doctor Strange ครับ อันนี้ก็บอกว่ามันสามารถที่ย้ายการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงที่สุดทุกใบของคุณนะครับ มายังพื้นที่นี้ หมายความว่าในช่วงจังหวะนั้นนะครับ พลังต่อสู้ที่สูงที่สุดคือเท่าไหร่ สมมุติว่าเป็น สิบ นะครับ แล้ว สิบ เนี่ยมันมีอยู่ สาม ใบนะครับ มันก็สามารถที่จะถูกส่งมาอยู่ในเลนเดียวกับ Doctor Strange ถ้าว่ามันมีช่องให้วางได้ครบถ้วนนะครับ สาม ใบก็สามารถที่จะก๊อปมาได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีที่เกี่ยวกับ move อีกก็น่าจะเป็นใบนี้เลยครับ Hydro นะฮะ อันนี้เมื่อมันลงมานะครับ อันนี้ Energy หก ก็ส่วนใหญ่ก็จะลงใน turn ท้ายๆนะครับ มันจะเป็น skill เปิดตัวนะครับ ก็คือการ์ดใบอื่นๆ ยกเว้นมันเนี่ยนะครับ จะถูกย้ายพื้นที่ไปยังทางซ้าย หนึ่ง พื้นที่นะครับ นี่ก็เหมือน Iron Fist แต่ว่ามันเป็น skill ที่เปิดตัวก็คือวางปุ๊บ เอฟเฟกต์ใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ย้ายแค่ใบเดียวย้ายไปทั้งกลุ่มเลยนะครับ ก็คือเหมือนโดนลมพัดอะไรแบบนั้นนั่นเองนะฮะ ส่วนการ์ดใบอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยจริงๆแล้วก็คุณผู้ชมไปหาใบที่คิดว่ามันส่งผลดีต่อ deck นี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนำเข้ามาได้นะครับ รวมถึงใบพวกนี้ที่กล่าวไปนะครับ อาจจะไม่ได้ต้องใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีการ์ดที่ดีกว่านะครับ แต่เพียงแต่ว่าให้จำเป็น concept ของมันก็คือจะเป็นการย้ายพื้นที่หลักๆก็คือเพื่อที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดนโดนหลอกนะฮะแบบเหมือนเราจะมาเล่นเลนขวาแต่ที่ไหนได้สุดท้ายแล้วเราถูกส่งจากเลนขวาเลื่อนไปซ้ายซ้ายซ้ายเลนกลางก็ไปซ้ายสุดนะฮะกลายเป็นว่าเปลี่ยนเลนไปนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเราจะใช้หรือไม่อย่างไรนะครับดังนั้นการ์ดอื่นๆที่พี่บอยใส่เข้ามาก็ส่วนใหญ่จะเป็นการส่งเสริมในค่าพลังต่อสู้นะฮะอย่างการ์ดใบนี้ก็คือเพิ่มทุกๆใบของเรานะครับหนึ่งพลังต่อสู้แล้วการ์ดใบนี้ครับถ้าเกิดว่าหลักเราอ่ะยังมีพื้นที่ว่างนะครับที่ไม่ได้เล่นอยู่เนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังต่อสู้บวกห้าก็กลายเป็นสิบเลยนะครับเป็นการ์ด สี่ Energy ที่มีพลังสูงถึงสิบเลยนะฮะแล้วก็จะมีใบนี้ก็หลังจากที่การ์ดใบนี้ลงนะครับแล้วมีการ์ดใบอื่นๆที่มาลงในพื้นที่เดียวกันนะครับการ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังบวกหนึ่งนะครับถ้าเราสมมุติอันนี้ลงใบแรกในเลนนั้นแล้วก็มีอีกสามใบลงมาแปลว่าการ์ดใบนี้จะมีพลังสูงสุดอยู่ที่หกเลยนะฮะเพียงใช้แค่สอง Energy เท่านั้นนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆและมิหนำซ้ำถ้าเกิดว่าสวมกับ Hulkbuster อีกนะครับก็มีโอกาสที่จะเพิ่มได้อีกนะเพราะว่า Hulkbuster มันจะเหมือนประหยัดพื้นที่นะครับโดยตัวของมันจะไปรวมร่างกับ Angela อะไรแบบนี้แล้วก็มีเอ่อมันก็จะได้พลังบวกหนึ่งไปเพิ่มแล้วก็บวก Hulkbuster อีกสามเป็นเอ่อสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะฮะแล้วก็มีตัวมาสมทบอีกสามใบใช่ไหมก็จะกลายเป็นสิบนะครับเต็มที่เลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับอ้อมีใบนี้อีกอ่าอันนี้บอกจะเพิ่มก้อนหินหนึ่งใบในพื้นที่เราอันนี้จะทำให้เปลืองพื้นที่นะครับแต่ว่ามันเป็นสอง Energy ที่พลังต่อสู้ถึงห้าเลยนะครับก็ถือว่า พลังมันสูงนะมันก็เลยมีข้อเสียใส่อะไรมาให้นะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูกันนะครับว่า มันจะ work ไหมนะครับหน้าตาจะเป็นยังไง ดูแค่คำฟังแค่คำอธิบายอาจจะตามไม่ทันนะฮะมาเห็นภาพกันเลยดีกว่า วอร์เมียนะครับบอกว่าการ์ดใบถัดไปที่คุณลงที่นี่จะถูกทำลายก็ลองดูว่าการ์ดใบไหนควรทำถูกทำลาย อืม น่าจะไม่มีนะก็เอา Iron Fist ส่งมาตรงกลางตรงนี้ โอ้อเมริ อเมริกาซาเวสนะฮะจะบวกพลังต่อสู้สามให้กับใบบนสุดของเขา อืม อันนี้สอง Energy หลังจากที่คุณลงการ์ดแบบนี้เพิ่มพลังต่อสู้โอเค มาเลนขวาเลยแล้วกัน แองเจล่า อ้าวลืมดูครับอันนี้ Onslaught Citadel นะครับบอกว่าเอฟเฟกต์ต่อเนื่องที่นี่จะเพิ่มไปสองเท่า โอ้ต้องหา โอ้นี่ต่อเนื่องป่ะ ไม่ต่อเนื่องเฮ้ เออเมื่อกี้พี่บอยไม่ไม่ลงอันนี้เอาลืมไปลืม Iron Fist จริงๆควรลงอันนี้ฮะ อ้าวแต่ว่านี่ครับ มีเอ่อเรียกว่าอะไร เพิ่ม Energy ด้วยอันนี้นะครับเทอร์นี้บวกห้า Energy ทำให้ตอนนี้สามารถลง เอ่อ Hydro ได้แล้ว ดังนั้นพี่บอยสามารถที่จะ ลงอย่างนี้ แล้วให้มันส่งไปทางซ้ายมันก็จะก๊อป ก๊อปพลังมา เอ๊ะหรือว่า มานี้ ปุ๊บ อย่างนี้ดีกว่า อ้าวนี่จะย้ายถูกย้ายไม่ได้แล้วเนี่ย Professor X นะครับมีความสามารถทำให้
ข้าเห็นเส้นทาง
ทำให้เราไม่สามารถลงการ์ดที่นี่ได้นอกจากจะย้ายเท่านั้น ดังนั้นพี่บอยก็จะไม่ได้ <laughs> ลงการ์ดเลนกลางโดยปริยาย อืม เอาอันนี้ลงได้เนี่ย เอามันจะถูกทำลายหรือเปล่านี่สินะเพราะนี้ถูกมูฟมามันก็เลยไม่ตายใช่ไหมไม่ถูกทำลาย อ๋อเอาหินไงเดี๋ยวมันจะสร้างหินนี่ก็ย้ายหินได้ไหม อ๋อไม่ได้นี่หว่าด้วยตัวของมันไม่ย้ายไม่ได้ ลืมไป ลงแล้วถูกทำลายเหรอ เอาลองดูฮะจะถูกทำลายไหม ส่งหน่วยกล้าตายลงไป เนี่ยเห็นไหมมันเปลืองพื้นที่เลย ไม่รอดฮะโดนทำลาย แล้วมันจะถูกปิดอ่าโอเค อ้าวแล้วอันนี้ทำไมมันไม่ได้ก๊อปอ่ะ เมื่อกี้ถูกส่งอันนี้มันไม่ได้ก๊อป เพราะอะไร เพิ่งเห็น ลงไม่ได้แล้ว ยังเหลืออีก turn ด้วยนะเนี่ย
I am Groot.
อืมแพ้ฮะไม่ดีเลย โอ้เมื่อกี้น่าจะ ไม่ต้องรีบลงอะนะ เนี่ยข้อเสียของการมีหิน ย้ายอะไรไม่ได้แล้วด้วยดันเอา ไอดรอไปใช้ตั้งแต่ต้นต้นเทิร์น ควรจะใช้ที่หลังนะฮะลืมนึกไป และนั่นแหละครับ ตัดสินใจพลาดไปหน่อยมันดันมี Professor X ไงเราไม่รู้ว่ามันจะมีไง เราเลยเล่นเลนกลางไม่ได้ อ่ะมาดูอีกเกมหนึ่งนะครับ ทีนี้เลยรู้ว่า High Draw นะฮะไม่ควรที่จะลงตั้งแต่ต้นๆนะฮะควรจะไปเล่นทีหลังดีกว่า เพราะมันจะเป็นตัวแก้เกมได้ พอลงตั้งแต่ต้นกลายเป็นว่าเขารู้แผนของเรา Danger Room นะครับบอกว่าการ์ดทุกใบที่ลงที่นี่มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกทำลาย แล้ว deck นี้ไม่ใช่ deck ที่ เน้นถูกทำลายมีเน้นมี deck ที่เน้นถูกทำลายก็มีเหมือนกันนะฮะ อันนี้บอกเพิ่มชิมิชังก้าขึ้นมือคุณ ชิมิชังก้าเนี่ยมันจะสามารถรวมร่างกับการ์ดใบอื่นของเราเพื่อเพิ่มพลังโจมพลังต่อสู้สองนะครับ ก็ไม่มีทางเลือกก็คงต้องลงอันนี้ มันทำลายแล้วมันก็ถูกทำลายไหม อ๋อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสรอดอยู่ เลนขวาครับบอกเพิ่มนินจาที่มีลบสองนะครับ โอ้ ต้องเลือกแล้วเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวค่อยสวม Hulkbuster แล้วก็แยก แยกร่าง เข้าคอมโบที่พี่บอยได้กล่าวไว้ นี่ไงเรา Doctor Strange ก็เรียกมาอยู่ตรงนี้ โอ้ มันจะสวมให้นินจาหรือเปล่านี่สิ ไอ้ Hulkbuster เนี่ย มันสวมให้นินจาแน่เลย โอเค โอเค รอดไป นี่ครับ
ฉันเป็นมหาจอมเวท
ดูดมา แล้วมัน Copy ไหม Copy ร่างไหม ต้อง Copy สิครับ นี่ไง อย่างที่บอกเห็นไหม หก Energy กลายเป็นหก สองใบ อันนี้เป็นสิบ หรืออันนี้เพิ่มพลังไปเลย เพิ่มพลังไปเลย อะไรอะมันลดพลังเรา เราก็เพิ่ม มันลดเรา เราเพิ่ม เธอสุดท้ายแล้วครับ ก็คงต้องเอา การ์ดใบนี้ ตรงนี้ แล้วทีนี้มันจะถูกพัดไปทางซ้าย คงไม่ถูกทำลายนะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงการ์ดที่นี่ เป็นการถูกพัดนะครับ แต่จริงก็ชนะแล้วเนี่ย
ข้าเห็นเส้นทาง
ไม่ต้องย้ายก็ชนะ อ่า แล้วนี่ได้พลังจากการที่ถูกย้าย โอ้เลยก๊อปมาอีก โอ้ เป็นคอมโบที่โอเคเลย แต่เมื่อกี้ถ้าตรงนี้มีช่องว่าง ไอ้นี่มันจะถูกก๊อปมาตรงกลางอีกแล้วฮะ
ชัยชนะ
นี่แหละครับ อีกสักเกมไหม เกมแรกมันยังงงๆอยู่ ขออีกสักเกมแล้วกันนะ แถมแถมแถม เกมแรกงงๆ โอ้ แต่เกมเมื่อกี้ก็เหมือนได้ครบเลยนะครับ ความสามารถของทุกใบ เทอร์นี้ห้า Energy โอ้เยี่ยมเลยฮะ หนึ่งพลังต่อสู้ ไม่ก็ลงบูมมาเวล แต่จริงอยากลงอันนี้ก่อนอะ สอง สี่ แต่มันจะใช้ไม่คุ้มไง มันจะใช้พลังไม่คุ้ม เอ๊ะ อันนี้เดี๋ยว ขอใช้ energy ให้คุ้มๆ อันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ลงมาก่อนก็ยังทำงานเพิ่มเรื่อยๆ อ่า เพิ่มการ์ดสาม Energy จาก deck คุณมาที่นี่ อ๋อ แต่พี่บอยไม่มีการ์ดสาม Energy ไง มันก็เลยไม่ลงเสียเปรียบเลย นี่บอกว่านี่เป็น turn สุดท้ายที่จะลงการ์ดที่นี่ได้ โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอ ทำไมโหดร้ายอย่างนั้นน่ะ โหดร้ายมาก ถ้าพี่บอยลงอันนี้ เฮ้ย เวลาจะหมด อันนี้แล้วกัน เวลาบีบอ่ะ
กำลังเล็งเป้าหมาย
ลืมไปการ์ดใบนี้ เดี๋ยวค่อยเคลื่อนย้ายแล้วกันนะ นี่ไงใช้การเคลื่อนย้ายอย่างนี้เอา โอ้เราพี่บอยจะจั่วได้ อี หก Energy หรือเปล่า High Drum High Draw โอเค จั่วได้ครับ High Draw ลงไม่ได้ ไม่คุ้มเลยจังหวะนี้ มันจะสวมให้ใคร ต้อง Iron Fist นะ โอ้ไม่ฮะ แสดงว่ามันแล้วแต่นะ มันจะแรนดอมว่าจะสวมให้ใคร บางเลือกไม่ได้อะ และนี้ก็คือการ์ดพื้นที่การ์ดใบนี้อยู่ไม่สามารถทำลายถูกทำลายได้ อืม น่าเสียดาย ถ้า ถ้าเมื่อกี้พี่บอยลงนี้ได้ มันก็จะไม่มีที่วางหิน หลาย turn ที่แบบ
Iron Man.
หลาย turn ที่แบบว่าใช้ energy ไม่หมด Iron Man เหรอ สู้ได้ไหม ได้อยู่แหละ เพราะเราจะเน้นซ้ายกับ กลางไปเลย
ข้าเห็นเส้นทาง
นี่ก็ได้ ผลของการเคลื่อนย้ายครับ เพิ่มพลัง <laughs> จั่วลมนี่ไง อย่างที่บอกหลอกฝ่ายตรงข้ามได้ครับ
ชัยชนะ
เขาคำนวณไว้แล้วว่า เอ้ย เดี๋ยวเพิ่มแปดตรงนี้ แล้วก็ลดพลังใบละสี่ ชนะชัวร์ พี่บอยใช้ตัวไฮดราวฮะ เคลื่อนย้ายมาเล่นเลนกลางแทน เนี่ยแหละครับ ได้เห็นประสิทธิภาพของมันแล้วนะครับ ก็ถือเป็นเด็กที่สนุกนะครับ แต่ก็ ความคิดอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่พี่บอยคิดว่ามัน มีโอกาสที่จะ พลิกเกมได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ